หัวปลีกล้วยน้ำว้า แก้เบาหวาน หัวปลีกล้วยน้ำว้า กับสูตรแก้โรคเบาหวาน มีวิธีทำรับประทานเองแบบง่ายๆ คือให้เอาหัวปลีกล้วยน้ำว้าเท่านั้น หัวปลีจากกล้วยชนิดอื่นใช้ไม่ได้ จำนวนหนึ่งหัว ย่างไฟให้เปลือกชั้นนอกไม่เกรียมแล้วต้มกับน้ำ กะจำนวนพอเหมาะจนเดือด ดื่มต่างน้ำทั้งวันให้หมดหม้อ วันละหนึ่งหัว จนครบเจ็ดวัน หากคนที่เป็นเบาหวานดื่มแล้วถูกทางยา ดื่ม หนึ่งถึงสอง วันแรก จะมีอาการรู้สึกปวดเมื่อยตามร่างกายแทบทนไม่ไหว แสดงว่ายานี้ได้ผล ต้มดื่มจนครบเจ็ดวัน ตามที่บอกข้างต้น โรคเบาหวานจะดีขึ้นและหายได้ สามารถต้มดื่มได้เรื่อยๆ แต่ไม่จำเป็นต้องทุกวันเหมือนครั้งแรก แต่หากใครที่เป็นเบาหวานต้มดื่มสามวัน ไม่มีอาการตามที่กล่าวข้างต้น แสดงว่าไม่ได้ผล ไม่ถูกทางยา ใช้สูตรนี้ไม่ได้ เลิกต้มดื่มได้เลย สูตรนี้เป็นสูตรโบราณ แนะนำเป็นวิทยาทาน ใครเป็นเบาหวานทดลองดูไม่มีอันตรายอะไร อย่าลืม ถ้าคุณชอบโปรดกด like ถ้าคุณถูกใจโปรด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทีมงานเทพ Health ขอบคุณมากค่ะ และขออวยพรให้มีสุขภาพดีทั่วหน้ากันทุกท่านเลยนะคะ